วิธีทานเทคโนโลยี NRF2 นะคะ ทานแบบไหนยังไงมาฟังกันนะสำหรับมือใหม่หัดขับไม่เคยทานสารสกัดเลยใดๆนะ คนที่ไม่เคยทานสารสกัดเลยใดๆและไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนระบบอาหารการกินด้วยหมายถึงกินปกติธรรมดายังคงใช้ชีวิตกินยังไงก็กินอย่างนั้นหลีกเลี่ยงบ้างหวานมันเค็ม แต่ว่าไม่ได้ดูแลอาหารการกินแบบเนะแบบเป๊ะๆแบบนี้เนาะแนะนำให้ทานวันละ1แคปซูลหลังอาหารพร้อมอาหารได้เลยนะคะวันละ1แคปซูลหลังอาหารพร้อมอาหารอันนี้สำหรับคนที่ไม่เคยทานสารสกัดใดๆนะ1แคปซูลแต่ถ้าแบบที่2สำหรับคนที่เคยทานสารสกัดมาแล้วเรียกว่าเป็นสายอาหารเสริมมาเนาะ ถ้าเป็นสายอาหารเสริมมาเนี่ยจริงๆแล้วสามารถทานได้เขาเรียกว่าถ้าเราจะทานเพื่อระดับการรักษาร่างกายหรือว่าให้เห็นผลลัพธ์อย่างรวดเร็ว ให้เห็นผลอย่างเร็วเนี่ยเราสามารถจะเพิ่มจากการทาน1แคปซูลเพิ่มเป็นวันละ2แคปซูล พร้อมอาหารหรือหลังอาหารได้เลยนะคะ และเราสามารถที่จะเพิ่มขึ้นไปอีก ได้ถึง6แคปซูลทำไมเพิ่มมากขนาดนั้นเพราะว่าตัวนี้เป็น ธรรมชาติเนาะไม่ใช่ยาเคมีไม่ใช่สารเคมีค่ะมันเหมือนกับวันนี้เรากินน้ำเราดื่มน้ำ ถ้าเราดื่มน้ำวันละขวด หรือวันละลิตรหรือ3ลิตร5ลิตรเนี่ยไม่เป็นอันตรายกับร่างกาย แต่ว่ามันอาจจะมีผลสำหรับร่างกายของแต่ละคนที่มีความแตกต่างกันอันนี้การทำงานของธรรมชาติเขาเป็นแบบนี้ค่ะ เขาเป็นธรรมชาติเราก็เป็นธรรมชาติ เขาเป็นธรรมชาติที่ไปเคลียร์ขยะในร่างกายของเราไปกระตุ้นทำให้เราเนี่ย เกิดการซ่อมสร้างตัวเองเนาะ แต่ทีนี้เราก็ต้องประเมินตัวเองว่าโอ้ร่างกายเราเนี่ยเครื่องรวนเครื่องพังมันหนักขนาดไหนเราขาดสารอาหารมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเครื่องเราพังเยอะๆเราสูญเสียสารอาหารไปเยอะหรือแม้แต่เราเนี่ยกินอาหารขยะเยอะ เราสามารถเพิ่มตัวเนี้ย ทานได้การทานเพิ่มเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เวลาเราทานเทคโนโลยีตัวนี้นะ เพิ่มจากเดิมเป็นจาก1เป็น2จาก2เป็น4จาก4เป็น6สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเหมือนกับมีทหารไปช่วยทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะจากที่เราส่งไปแค่หน่วยเดียวเนาะก็ส่งไป จำนวนทหารเยอะๆเขาไปช่วยเคลียร์ทำความสะอาดใน ทุกระบบของเซลล์นะคะ ช่วยเคลียร์ในระบบของหลอดเลือด ระบบต่างๆเซลล์ใสเซลล์ใหม่อันเนี้ยเขาจะช่วยเหลือเราแล้วคนที่มีขยะเยอะๆเวลาเราทานจำนวนมากมันก็จะสามารถที่จะช่วยเคลียร์พื้นที่ได้แต่ก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทาน6แคปซูลขึ้นอยู่กับเราต้องประเมินตัวเองนะคะซึ่งเนมักจะแนะนำว่าแรกๆเนี่ยให้ค่อยๆชิมลองก่อนทุกคนชิมลองวันละ1แคปซูลก่อนเพราะว่าตอนแรกที่เนทานเนี่ยมันก็จะมีอาการ เขาเรียกว่าไม่คุ้นเคยนะไม่คุ้นชินอันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นอาการที่แบบเวลาเขากินเข้าไปแล้วระดับการทำงานของเขามันระดับถึง DNA นะมันก็จะมีการเอาพิษเก่าๆเก่าๆขยะเก่าๆขยะไม่รู้กี่ภพกี่ชาติออกมาอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีอาการที่แบบอุ๊ยไม่คุ้นเคยแบบทำไมร่างกายรู้สึกงงๆมึนๆรวนๆบางทีนอนไม่หลับอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้ในช่วงแรกๆเราก็ใช้1แคปซูลต่อเนื่องแต่ว่าด้วยความที่เนะเนี่ย ค่อนข้างสาย hardcore นะอยากจะลองเยอะก็เลยที่แรกทานวันละ1แล้วก็เพิ่มไป2 2เพิ่มไป4แล้วก็เพิ่มไป6เลยค่ะ พอเพิ่มไป6เนี่ยมันก็จะมีอาการที่มันมีการเขาเรียกว่าเหมือนกับกระทุ้งพิษออกมาแล้วเราก็จะรู้สึกนู่นนี่นั่นแต่ว่าวิธีการก็คือเราต้องเข้าใจว่าเรากำลังทานในสิ่งที่ต้องการจะแก้ไข ระบบต่างๆของร่างกายโดยที่เราจะไม่ใช้ยาเคมีค่ะแต่เราจะใช้ สารอาหารซึ่งสารสกัดมันไม่ใช่สารอาหารเนาะมันเป็นเทคโนโลยีนะ คือเทคโนโลยีเนี่ยจะต่างกับ สารอาหารหรือว่าอาหารเสริมหรือว่าอะไรพวกนี้เพราะคำว่าเทคโนโลยีเขาจะต้องทำมากกว่าอาหารเสริมทุกคนมากกว่าก็คือว่า เขามีงานวิจัยที่สามารถเปลี่ยนแปลง ในระดับของเซลล์ในระดับของยีนในระดับของ DNA เขาเปลี่ยนให้เซลล์เนี่ยกลับมาซ่อมสร้างตัวเองได้ระบบร่างกายกลับมาซ่อมสร้างตัวเองได้อันนี้คือ โปรเจกต์ของเขานะสรุปทานวันละ1แคปซูลสำหรับมือใหม่นะหรือจะทาน2แคปซูลก็ได้ทานพร้อมอาหารหลังอาหารก็ได้แล้วข้อเท็จจริงแล้วจะทานก่อนอาหารก็ได้ซึ่งอย่างตัวนี้เนี่ยเป็นคนที่ทานในช่วงที่รู้สึกว่าวันนี้ใช้พลังเยอะมากเกินไปนะไลฟ์เยอะไลฟ์เยอะเดี๋ยวจะไม่มีแรงก็บางทีก็ทาน2แคปซูลนะคะการทานเนี่ยเหมือนกับเขาเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างเอนไซม์ SOD เพื่อขจัดพิษค่ะเวลาที่เราใช้เครื่องเนาะเกิดเขม่าวควันพิษ เราก็ทานได้เลยนะคะได้จริงๆได้ตลอดก่อนนอนบางทีนี้ก็จะทาน2แคปซูลอย่างเงี้ย เวลาช่วงก่อนที่นี้จะไลฟ์นี่ก็ทาน หรือว่าไลฟ์เสร็จไปแล้วก็ทานเพราะเขาเป็นธรรมชาตินะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใช้งานร่างกายหนักแล้วเราเป็นคนที่ออกแบบอาหารดี มันขึ้นอยู่กับงบประมาณและปัจจัยในตัวเรานะว่าเราจะวางแผนยังไงแต่ว่านี้กำลังจะสื่อสารว่าอันนี้เขาเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่ปลอดภัยไม่มีปัญหากับทำให้ไตเราพังทำให้ไตเราเสื่อมไม่มีเลยนะคะช่วยฟื้นฟูทุกระบบแต่เราต้องเรียนรู้เขาต้องทำความรู้จักและทำความเข้าใจเขาคือเทคโนโลยีเนี่ยต้องทำความเข้าใจ เหมือนกับทำความเข้าใจร่างกายอะอารมณ์ประมาณนั้นเลยทุกคนเดี๋ยวกินก่อนนะ โอเคอันนี้วิธีกิน NRF2 นะคะขอให้ทุกคนนะ ย้อนวัยกลับไปเป็นเซลล์เด็ก14อีกครั้งกันทุกๆคนเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ